ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาดูในส่วนของแปลงทดลองปลูกไผ่บงหวานนะครับ อันนี้เป็นแปลงทดลองปลูกไผ่บงหวานอายุได้ 7 เดือนแล้วนะครับผม ก็คือกอนี้เนี่ยจะมีหน่อชุดแรกเนี่ยออกมาแล้วนะครับนี่ ออกมาค่อนข้างลำค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เลย สูงประมาณ 2 เมตรนะครับ หน่อแรกเนี่ยแทงหน่อออกมาแล้วชุดแรกนะครับ ประมาณ 2 เมตร มี 2 ลำ จากนั้นก็จะมีหน่อชุดที่2นะครับ แทงออกมาใหม่นะครับ นี่เป็นด้านล่างนี้เลยนะครับ นี่เพิ่งออกมานะครับ นี่ได้ประมาณไม่ถึง 10 วันนะครับ นี่ไม่ถึง 10 วันนะครับ แต่ทีนี้ที่มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็คือเราพบปัญหานะครับ ปัญหาคืออะไร นี่มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ จะเห็นว่าหน่อนี้นะครับ นี่หน่อที่ผมชี้นี้นะครับ มันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ผิดปกติจากเพื่อนๆของหน่ออื่นนะครับ นี่หน่ออื่นจะเป็นสีเขียวๆนะครับ นี่เป็นสีอย่างนี้เลย สีเขียว ส่วนหน่อนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งพอผมมาจับดูนะครับ นี่หลุดอย่างนี้เลยครับ ทุกท่านดูนี่เดี๋ยวดึงมาเลยนะครับ นี่นี่ อันนี้เกิดจากอะไรนะครับ อันนี้หมายถึงว่าหน่อมันฝ่อนะครับ หน่อมันฝ่อนี่ แล้วมันก็เน่านะครับ นี่ มันเน่าจากข้างล่างขึ้นมานะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย นี่นะครับ หน่อมันเน่านะครับ นี่เห็นไหมครับ พอมันเน่าปุ๊บหน่อมันก็ตายนะครับ พอตายแล้วก็กลายเป็นสีน้ำตาลนี้เลยนะครับ นี่เป็นนี้เลย ตัวนี้ก็เสียดายนะครับ นี่หน่อเน่าไปละ เสียหายไปแล้วหนึ่งหน่อนะครับ ตัวนี้ปัญหาที่มันหน่อเน่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ปัญหาหลักเลย 1 เกิดจากน้ำนะครับ น้ำที่มันขังนะครับ เยอะเกินไปนะครับ จะทำให้หน่อเน่าหน่อฝ่อได้ 2 เกิดจากอาการขาดน้ำนะครับ ขาดน้ำก็ทำให้หน่อมันฝ่อแล้วก็แห้งไปได้นะครับ ซึ่งจากที่ผมดูแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับ นี่มันฝ่อมาจากด้านในนะครับ ก็จะมีช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็คือฝนเนี่ยมันทิ้งช่วงนะครับ ประมาณ 4 วันนะครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับ ตกค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็หน่อชุดนี้มันออกมาพร้อมกันเนี่ย3หน่อเลยนะครับ ดังนั้นต้นแม่เนี่ยมันจะทำการคัดเขาเรียกว่าคัดทิ้งนะครับ คัดหน่อที่ไม่สมบูรณ์ หรือว่าหน่อที่สมบูรณ์น้อยที่สุดเนี่ยออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้หน่ออื่นๆนะครับ มีการเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับ นี่ อันนี้ก็คือปัญหาเลยนะครับ น้ำนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญให้เยอะเกินไปก็ไม่ดี ให้น้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับทำให้หน่อที่ออกมาเนี่ยไม่เจริญเติบโตเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เกิดจากอาการขาดน้ำนะครับ เนื่องจากฝนทิ้งช่วงไปประมาณ 4 วัน แล้วหน่อมันเยอะนะครับ ต้นแม่จึงสลัดหน่อที่อ่อนแอที่สุดทิ้ง เพื่อที่จะให้หน่อสมบูรณ์เนี่ยเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ